เปิดโลกนิทานหรรษา เรื่องชุมชนของหนู
มาฟังนิทานมาฟังนิทานสนุกดีสนุกดีมีชุมชนมากมายมีชุมชนมากมายใกล้บ้านเราใกล้บ้านเรา
สวัสดีค่ะเด็กๆครูปุ๋ยค่ะ
ๆคุณตุ๋ยค่ะ คุณติ๋มค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆมาฝากค่ะ นิทานเรื่องอะไรนะคะครูตุ๋ย
เกี่ยวกับชุมชนนะคะ
อ๋อ เด็กๆพร้อมที่จะฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันเลยค่ะ
ณ ชุมชนแห่งหนึ่ง มีบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่
คุณวันนี้อากาศดีมากเลย วันนี้เราไปซื้อของเข้าบ้านกันไหม
ได้คุณ อ้อว่างพอดีจะไปซื้อที่ไหนดีล่ะ
ไปซื้อตลาดแถวหมู่บ้านเรานี่แหละ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะกุ๊กกิ๊กไปด้วยนะคะกุ๊กกิ๊กอยากไปนั่งรถเที่ยวด้วยค่ะ
ได้จ้ะลูกงั้นไปเลยนะคะ
ไปกันเลย
เย้ดีใจจังเลยได้ไปเที่ยว
บึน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 
คุณพ่อคุณแม่คะผ่านวัดที่คุณพ่อคุณแม่เคยพาหนูมาทำบุญด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ลูก วัดที่เรามาทำบุญกันยังไงล่ะลูก
อุ้ยอยู่ใกล้โรงเรียนหนูดูสิคะมีใกล้ๆเซเว่นด้วย
ใช่ลูกโรงเรียนของลูกนี่ใหญ่มากเลยนะ สวยมากด้วย
คุณแม่คะตรงนี้คืออะไรคะ
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าที่ว่าการไปรษณีย์ลูกเอาไว้ส่งจดหมายหาคุณยายไงคะ
โอ้ตรงนี้แหละคุณพ่อ ตรงนี้คืออะไร กุ๊กกิ๊กอยากรู้จังเลยค่ะ
เดี๋ยว ตรงนี้น่ะ มันเป็นร้านอาหารหรือร้านกาแฟที่ผู้ใหญ่หรือเด็กๆมานั่งทานขนมอร่อยๆก็มีด้วยนะลูก วันไหนว่างเดี๋ยวพ่อพามานั่งทานจ้า
โอ้ยอยากมาค่ะคุณพ่อหนูอยากมาจริง
ได้จ้ะลูก
ๆอุ้ยนี่ใกล้เข้าตลาดแล้วสิใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่คะ
ใช่จ้า เดี๋ยวเราถึงตลาดแล้ว เดี๋ยวคุณหาที่จอดรถได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของเข้าบ้านกัน
อืม ได้ได้จ้ะได้ได้
พ่อ งั้นเดี๋ยวแม่ไปซื้อของในตลาดก่อนนะ พ่อกับลูกรออยู่ในรถนะ เดี๋ยวแม่มา
คุณพ่อคะ ที่ต่างๆที่คุณพ่อขับรถผ่านมาน่ะเขาเรียกว่าอะไรคะ
อ๋อ เขาเรียกว่าชุมชนและสถานที่ต่างๆในชุมชนของเรายังไงล่ะลูก และเดี๋ยวเห็นไหมตรงนั้นคาเฟ่ที่พ่อขับผ่านมาแล้วลูกบอกว่าอยากไปกินขนมอร่อยๆวันหลังพ่อจะพาลูกไปอีกนะ
เย้ ดีใจจังเลยค่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวพ่อจะพาไปนะ
ค่ะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะเด็กๆครูเบนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูติ๋มค่ะ
วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมศิลปะกันนะคะ อุปกรณ์ในการทำศิลปะจะอยู่ในถุงนี้ทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้เราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างคะ
อุปกรณ์วันนี้นะคะก็จะมีใบงาน2แผ่นค่ะนะคะใบงานก็จะดูว่าวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 ค่ะนะคะ แล้วก็จะมีสี กาวกรรไกรนะคะสำหรับใบงานนั้นนะคะคุณครูเบนขารูปแผ่นแรกเลยจะมีรูปภาพ ที่เป็นรูปภาพชุมชนสถานที่ต่างๆนะคะ
ชุมชน แผ่นนี้ให้เด็กทำอะไรคะ
ส่วน แผ่นนี้จะให้เด็กๆนำไประบายสีให้สวยงามค่ะ
โอ้
นะคะ
และก็จะมีอีกหนึ่งแผ่นนะคะ คือแผ่นนี้ค่ะ จะมีรูปท้องถนนอยู่ สิ่งแรกคือให้เด็กๆระบายสีท้องถนนเลยค่ะ ท้องถนนมีสีอะไรบ้างเหรอคะ
ก็จะมีสีน้ำตาลสีดำๆก็ได้ค่ะครูเบน
โอ้ ถ้างั้นอันดับแรกเลย เรามาเริ่มระบายสีกันเลยก่อนไหมคะ
ได้เลยค่ะครูเบนค่ะ
ให้ครูเบนระบายนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะครูเบนระบายสีท้องถนนเป็นสีน้ำตาลนะคะ เด็กๆค่อยระบายไปนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ
ค่ะแล้วรูปภาพนะคะสถานที่เด็กๆก็สามารถ หยิบสีเลือกสีตามใจชอบเลยนะคะว่าเด็กๆชอบสีอะไร ตกแต่งรูปภาพสถานที่ให้สวยงามเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆค่ะครูเบนค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ของครูเบนก็เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราตัดแผ่นนี้นะคะ เด็กๆ ตัดสถานที่ต่างๆในชุมชนนะคะ
ค่ะ
ใช้กรรไกรตัด
กรรไกรตัดเลยค่ะ
เรามาเริ่มตัดกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ สถานที่ต่างๆในชุมชนนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อคะ
ครูเบนค่ะทีนี้เราก็มาดูนะคะที่ครูเบนระบายสีถนนนะคะเดี๋ยวเราจะมาสร้างชุมชนของเราเริ่มจากบ้านของเราก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวคุณครูติ๋มหาบ้านก่อนนะคะอ๋อนี่ไงที่ครูติ๋ม
ครูเบนติดกาวให้
ตัดออกมาแล้วเราก็จะมาตกแต่งบ้านของเรา
ติดบ้านตรงไหนดีคะ
เอ๊ะบ้านของเราจะอยู่ในแวดล้อมอยู่ตรงกลางดีไหมคะครูเบนคะ
ได้ค่ะนี้บ้านของเรานะคะ
ได้ค่ะเอ๊ะสถานที่ต่อไปใกล้บ้านของเราจะเป็นอะไรนะ ที่อยู่ใกล้บ้านของเรา
เซเว่นค่ะครูเบนชอบมากเลยค่ะ
โอ้ได้เลยค่ะครูเบน เอ๊ะตัดแล้วเรานำมาติดได้เลยนะคะว่าอยู่ใกล้บ้าน
เซเว่นค่ะ เด็กๆจะได้ไปซื้อขนมที่เซเว่นกันนะคะ
เราจะใกล้ๆบ้านเรา ใช่ค่ะ
แปะเซเว่น
ค่ะสวยงามค่ะ ต่อไปใกล้บ้านของเราจะมีอะไรอีกนะ ที่วันนั้นคุณพ่อคุณแม่พาไปเที่ยวเหมือนในนิทานเลยเราไปทำบุญที่ไหนนะคะคุณเบนขา
ที่วัดค่ะ
โอ้ได้เลยค่ะ เราจะได้รู้จักไปทำบุญที่วัดมีวัดอยู่ใกล้ๆบ้าน
วัดอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ ต่อไปเอ๊ะแล้วมีอะไรอีกนะที่อยู่ใกล้บ้านเด็กๆคุณพ่อคุณแม่จะได้ไปซื้อของมาไว้ทำอาหารไงคะคุณเบนขา
โอ้ ในหมู่บ้านมีตลาดด้วยค่ะ
อื มดีจังเลยค่ะเราจะได้ไปซื้อของ อยู่ใกล้ตลาด
ตลาดอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ
อื มค่ะต่อไปใกล้บ้านของเด็กๆมีอะไรอีกนะคะ
มีอะไรอีกคะอ๋อในหมู่บ้านเด็กๆต้องมีสวนสาธารณะแน่นอนเลยค่ะไว้สำหรับวิ่งเล่นแต่ตอนนี้ยังไปไม่ได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะเด็กๆต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะ
ค่ะ
อืม และสถานที่ต่อไปสำคัญที่สุดเลยครูเบนขา เอ๊ะเด็กๆจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลเราจะเลือกอะไรดีนะ อ่าค่ะ
โรงเรียนค่ะ
จะได้อยู่ใกล้ๆบ้านเด็กๆนะคะ
อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะคุณเบน
อันนี้คือตัวอย่างของชุมชนนะคะชุมชนของหนูนะคะเด็กๆทำได้ไปฝึกทำนะคะเด็กๆอยากให้ชุมชนของเด็กๆมีอะไรอยู่บ้างหรือเด็กๆจะสำรวจชุมชนจริงๆเลยก็ได้ค่ะแล้วมาตกแต่งนะคะ นี่เลยนะคะ และอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ หลังจากเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะเสร็จแล้วรบกวนผู้ปกครองทำแบบประเมินการพัฒนาทักษะสมอง EF ให้คุณครูด้วยนะคะการพัฒนาทักษะสมอง EF มีทั้งหมด 9 ด้าน เกณฑ์การประเมินนะคะ ถ้าเด็กๆสามารถปฏิบัติได้ด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอให้ 3 ค่ะปฏิบัติได้ด้วยตนเองแต่ต้องให้คำแนะนำบ้างในบางครั้งให้ 2 ค่ะปฏิบัติได้แต่ต้องให้คำแนะนำเสมอให้ 1 ค่ะ เช่นหลังจากเด็กๆทำกิจกรรมชุมชนของหนูเสร็จแล้วนะคะ ด้านที่ 1 จำเพื่อใช้งาน จำข้อมูลที่มีความหมายและจัดการกับข้อมูลเหล่านี้ได้เด็กๆสามารถทำได้เองเลยค่ะจดจำสิ่งที่คุณครูสอนได้ติ๊กให้ 3 เลยค่ะ คิดเชื่อมโยงกับประสบการณ์เดิม อันนี้คุณพ่อคุณแม่ยังต้องแนะนำบ้างให้ 2 ได้ค่ะ ทำแบบนี้ให้ครบทั้ง 9 ด้าน จะมีด้านหลังด้วยนะคะ ใบประเมินใบนี้จะทำทุกครั้งหลังจากทำกิจกรรมศิลปะเสร็จแล้วนะคะ รบกวนผู้ปกครองด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ